พ่อ ขอถ่ายรูปกับพ่อหน่อยดิ ไปเดิน ไม่ถ่ายรูปกับผัวนานละ พ่อมา ใส่ชุดผัวไง ใส่ชุดผัวชุดตัวเองเอามาน้อย ถึงละ
ต้องนั่งรถต่อ
อันนี้อยู่ที่ ขนส่งนะคะ มา โอนรถกว่าจะเสร็จ วุ่นวายมาก ไปกลับบ้านเรารักเราอยู่ ที่รักเดินไปเดินหล่อๆเดินหล่อ เดินหล่อๆใช้ชีวิตในเมือง1วันที่รักที่รักที่รักมานั่งตรงนี้ดิรักษาความปลอดภัย โอ้ยรถเมย์ไม่ได้เห็นรถเมย์นานละ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมากใช้ชีวิตในเมือง <laughs> คือไม่ได้มากรุงเทพนานแล้วนะคะไปเป็นสาวบ้านนอกแต่มาเราก็ไม่ได้ชอบนะ
อยากกลับบ้าน
รถติด <laughs> รถติดมากเลยอ่ะ
อยากกลับไปอยู่ที่เดิมมากกว่า
ทำธุระเสร็จแล้วกลับไปหาเด็กๆกัน วันแรกที่รักไปนู่นเส้นรัชดาวันนี้มาเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะ
ไม่มีใครรู้จักไง
ก็คือ2 วันติดนี่คือที่รักออกจากบ้านตลอดเลย
ยังไม่ได้พักเลย
แต่เขาเพิ่งออกวันนี้แต่ก็ดีโล่งอกเนาะ โอนรถเรียบร้อยก็สบายใจสบายใจผ่อนหมดตั้งนานแล้วไม่ได้มาโอนเนาะ เป็นการข้ามสะพานลอยในรอบหลายปี โอ้โหตูดตูด เหนื่อยถือน้ำขวดเดียวเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย เหนื่อยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ธุระเยอะจริงๆ อันนี้เขาเรียกว่านกอะไร
พิราบ
แต่อย่าไปใกล้มันนะเพราะว่าขี้ของมันอ่ะมันคุณหมอบอกว่ามันแบบสูดดมเข้าไปแล้วแบบว่า มันทำให้ปอดเราแบบ เหมือนอักเสบอ่ะ เป็นไงมีความรู้ไหมเป็นสาระไหม <laughs> ปกติไร้สาระ โอ้ยเหนื่อย เดินไปไหนอีกเนี่ย ไปขึ้น BTS
เราไม่ได้ ต้องรถตู้
ว้ายกลัวกลัว คุณนกบินเต็มไปหมดเลย ว้าย บินแบบไม่กลัวมนุษย์เลยนะคะคุณนก ไปขึ้นรถตู้กัน ขามาแก๊ป มอไซค์ขากลับกับ รถตู้ ไม่ขึ้นละรถตู้รอนานรถติดขึ้น MRT จบ ตอนนี้กำลังมาซื้อเหรียญอยู่นะคะซื้อ นั่ง MRT ไปลงลาดพร้าวแล้วกัน ง่ายๆ
ที่ผมจะไปเส้นภาวนาผมต้องลงสถานีไหนลาดพร้าวหรือรัชดาลาดพร้าวใช่ไหมสองที่ครับ
พ่อคะพ่อถามพี่เขาว่าจะไปอันไหนใกล้เส้นอะไรนะ
จะไป
ภาวะอะไรนะ
ภาวนา
เอ้าเส้นภาวนามาจากใสอีก
ก็คือลาดพร้าว41ก่อนถึงลาดพร้าว71ไงแต่ถ้าเกิดเราต้องพูด
นี่ แวะออกจาก MRT ก็นั่งกินป๊อกป๊อกกันนะคะ นี่นั่งกินแบบนี้เลยโคตรซิง โคตรซิงโคตรจ้าบ <laughs> นี่ป๊อกป๊อก นี่ แล้วก็ผลไม้แอปเปิ้ลมะละกอมะม่วงมะม่วงแบบนี้แม่ชอบมากเลยนะมะม่วงสีเหลืองๆมันนะชอบ ดีใจที่น้องชอบ ดูสีของผัก